ลิ้นชาแล้วเลย โอ้โห เหมือนอยู่ริมทะเลค่ะโหซอสที่เคลือบโคตรดี อยู่ดีๆก็เป็นครัวอีชั้นแบบย่อมๆว่ะแกหอมมากเลยอ่ะ อุ้ยมาแล้วว่ะยังไม่ทันเอาเข้าปากคำที่สองเลยอุ้ยมาแล้วว่ะแป๊บนึง อู้เผ็ดมากจริง สวัสดีทุกคนค่ะต้อนรับเข้าสู่การรีวิวนะคะของกินที่กำลังเป็นกระแสใน TikTok นะคะ EP ที่ 13 นั่นแหละก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เพิ่งได้รู้ตัวเองแหละว่าตัวเองก็เป็นคนที่รีวิวสิ่งนี้แล้วคนดูเยอะเนาะ พยายามจะไปทำคอนเทนต์อื่นๆก็แบบยอดวิวมันก็ไม่สู้เนาะอะไรอย่างเงี้ยก็งงเหมือนกันว่าทุกคนชอบดูอะไรแต่ก็ถ้าทุกคนชอบเราก็ดีใจแล้วก็ happy แต่ถ้าเกิดทุกคนชอบดูเพราะอะไรลองคอมเมนต์มาบอกกันก็ได้นะอยากรู้เหมือนกันว่าแบบชอบเพราะอะไรเรามีจุดเด่นอะไรที่แบบว่าบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นอะไรแบบนี้นะคะไม่รอช้าค่ะเพราะอะไรเพราะตอนนี้เนี่ยขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งดิฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยนอกจากกาแฟแก้วเดียวนะคะหิวข้าวมากนะจ๊ะ ก็อันแรกที่เราจะมารีวิวกันนะคะสิ่งนี้คือเป่าเป้ยหม่าล่าค่ะทุกคนมาเป็นซองใหญ่บิ๊กเบิ้มอย่างนี้ใครเป็นสายหม่าล่าน่าจะถูกใจนะคะนี่เขาบอกว่าเป็นเซตหม่าล่าสุกี้รสชาติอร่อยสไตล์จีนบวกไทยแปลว่าต้องคิดค้นแบบใช้คำว่าอะไรคิดค้นรสชาติให้มันเข้ากับคนไทยแล้วด้วยนะไม่ใช่แบบจีนล้วนนะคะก็มีเครื่องหม่าล่าเส้นบุกแบนเอ้ยแปลว่าก็จะช่วยในเรื่องของไม่อ้วนมากเพราะไม่ใช่แป้งล้วนนะคะเส้นบุกแบนเส้นบุกกลมรากบัวฟองเต้าหู้แห้งเห็ดหอมแห้งแล้วก็เห็ดหูหนูขาวแห้งเฮ้ยโอเคเลยนะเนี่ยโอเคเลยนะเนี่ยหมายถึงว่าดูเป็นของไม่อ้วนเท่าไหร่แต่โซเดียมไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าเขาได้เขียนไว้ไหมเหมือนเขาจะไม่ได้เขียนโซเดียมไว้ว่าแกวิธีทำก็คือให้เอาของไปลวกในน้ำร้อนเดือด2นาทีตักออกแล้วต้มน้ำอีกประมาณ900มิลลิลิตรถึง 1,000 มิลลิลิตรโดยใช้หม้อไฟฟ้าหรือหม้อแบบเตาใส่เครื่องหม่าล่าวัตถุดิบทั้งหมดลงไปในหม้อต้มประมาณ10นาทีหากต้องการเพิ่มคุณค่าทางอาหารก็สามารถเติมเนื้อสัตว์หรือว่าผักได้ตามใจชอบนั่นเองฉันก็คือ เตรียมชุดใหญ่เลยนะเตรียมแบบเตรียมกินแล้วราคา219 บาทเอาจริงๆก็แอบจะเท่ากับราคาแบบหม่าล่าบุฟเฟ่แล้วนะเวลาไปกินแบบตามร้านอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าเป็นคนกินคุ้มปะคือเราเนี่ยมันจะมีร้านหม่าล่าร้านหนึ่งที่เราชอบมากไม่อยากพูดชื่อร้านเลยเพราะว่ากลัวมันจะแมสมันอยู่ใกล้บ้านเรามากแล้วสาขามันมีแค่ตรงใกล้ๆซาฟารีเลยคือถ้าเกิดใครที่บ้านอยู่แถวรามอินทราหรือซาฟารีเวิลด์อะไรเงี้ยจะรู้ว่ามันคือร้านไหนนะคะแต่ว่ามันเป็นร้านที่เราแบบ love มาก ถ้าอยากให้เราป้ายยาก็บอกนะ แต่ว่าก็ไม่อยากให้ mass อะเพราะว่าแบบแค่นี้ก็ต้องรอคิวแล้วนะคะอ่ะเขาอะมีแบบบุฟเฟ่ราคาเท่าไหร่นะ ประมาณ 299 กินไม่เคยคุ้มเลย เพราะทุกครั้งที่กินอะมันจะมีทั้ง à la carte แล้วก็จะมีทั้งบุฟเฟ่แล้วมันจะมีแบบว่าอีสีสีอะนับที่ไรไม่เคยถึง 299 เลยอ่ะอันนี้ก็คือเป็นไอ้เจ้าเซตเห็ดทั้งหลายของเขานะคะ ฟองเต้าหู้ใดๆอ๋อรากบัวเออใช่ แค่นี้ก็หอมแล้วว่าแก อ้อย อุ้ยหอมว่ะอ่ะนี่คือเส้นเส้นน่าจะอยู่ตรงนี้และอันนี้ก็คือเจ้าซอสหม่าล่าอ่ะเขาบอกให้เราลวกทุกอย่างก่อนเนาะน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะก็เอาเลย โอ้โห แน่นมาก ลงไปวู้ เธอมันเต็มหม้อแล้วนะเนี่ยมันเต็มหม้อแล้วนะ219 บาทเต็มหม้อแล้วนะโหก็ลวกประมาณ2 นาทีก่อน ครบ2 นาทีแล้วนะคะก็จะเอาน้องนางที่เราลวกๆนะคะใช้คำว่าลวกจริงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เส้นยังเป็นก้อนอยู่เลยเส้นยังเป็นก้อนอยู่เลยอะเห็นคนโผล่ข้างหลังไม่ต้องตกใจนะคะน้องอิงกำลังล้างถ้วยอยู่นะคะเพราะเรารู้สึกว่า1ถ้วยมันแบบมันล้นมากนี่ยังไม่ใส่น้ำซุปหม่าล่าอะไรทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้นะก็เลยเดี๋ยวจะแบ่งเป็น2สำรับแบ่งกินกับอิงละกันแล้วก็อิงบอกว่าในอินเทอร์เน็ตเขามีสูตรพิเศษค่ะคือถ้าในสูตรของซองเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เราแบบใส่น้ำแล้วต้มลงไปเลย10 นาทีถูกปะแต่ว่าอิงบอกว่าพี่มันมีคนแบบ ผัดให้หอมก่อนแล้วค่อยแบบเติมน้ำลงไปมันจะเหมือนแบบว่า ได้ความแบบหอมกรุ่นเราก็จะลองแบบนั้นอยู่ดีๆก็เป็นครัวอีชั้นแบบย่อมๆว่ะแกตลกดีว่ะเอาแล้วนะคะไปค่ะ วิซอสหอมว่ะ หอมมากเลยอ่ะ วิ บ้าบออ่ะ ประมาณนี้ก็ได้แหละเนาะแล้วเราก็ตวงน้ำแล้วนะคะนี่คือน้ำ1 ลิตรนะจ๊ะเทลงไปเลยโหหม้อกูเล็กไปแหละนี่ยังไม่ใส่เครื่องเลยน้ำจะล้นแล้วโอ้โหดูน่ากินว่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนหม้อแล้วกันนะคะเพราะว่าดูแล้วหม้อเด็กหอเนี่ยเอาไม่อยู่ใช้คำว่าเต็มหม้อจริงๆค่ะพูดผิดนะไม่ใช่กิน2คนกินได้4เลยเธอกินได้เยอะมากครัวอีฉันกลับมาแล้วเหมือนคนทำอาหารแบบเก่งจริงๆฉันทำอาหารเก่งนะทำอาหารอร่อยใช้คำนี้ละกันเพราะฉันก็คือมีรายการที่ชื่อว่าครัวอเวลบายกุ๊กอยู่นะเธอฉันทำมา2ซีซั่นแล้วนะคือจะไม่เก่งมันก็ไม่ได้ป่ะมันต้องเก่งอยู่แล้วค่ะมันก็ต้องเก่งขึ้นค่ะชีวิตได้ลองทำอะไรหลายอย่างปิดมันลงไปตึง สุดยอดไปเลยค่ะตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะน่ากินมากโห น้ำลายไหลฉันว่าได้แล้วมั้งเย้ อ่ะ ชิมดูว่าจะเป็นยังไงโดยปกติเราไม่ซดน้ำซุปเนาะเพราะมันมันแผลบเนาะ texture ดี ความเผ็ดขึ้นลิ้นมาแล้ว ถ้าแบบมันจะเหนียวนุ่มกว่า ฟองเต้าหู้ก็ดี ถ้าฟองเต้าหู้ชิ้นใหญ่มากนะคะ นัวมากฉันต้องการน้ำอัดลมเลยอะ โอ้ เหมือนกินร้ายเลยอะหัวอร่อยมากทุกคน ความเผ็ดอะมาตั้งแต่คำแรกนะคะแต่มันไม่ได้เป็นแบบเผ็ดเวอร์อะมันค่อยๆเพิ่มขึ้นในแต่ละคำที่กินแต่สิ่งหนึ่งที่มาไวคืออะไรรู้ป่ะความชาปกติบางที่ที่เวลาเราไปกินหม่าล่ามันจะเหมือนแบบว่าสักพักหนึ่งใหญ่ๆกว่าจะชาแต่อันเนี้ยเพิ่งกิน 3-4 คำเองอะชาแล้วลิ้นชาแล้วเลยทุกคนแต่แบบว่ากลิ่นหอมแล้วก็ความนัวแบบความเค็มความอะไรคือกำลังดีมาก ยิ่งถ้ากินเองเนี่ยฟองเต้าหู้กับพวกผักที่มันดูดซึมน้ำซุปหม่าล่าเข้าไปแล้วอะถึงเครื่องมากโหยบ้าเอ้ยอ่ะชิมสิ่งนี้ โอ้ยดีมากเฮ้ยโคตรดี โอ้ถ้าใครกินเผ็ดไม่ได้เลยข้ามนะข้ามเลยนะคือเรากินเผ็ดได้ประมาณหนึ่งเป็นกลางๆค่อนไปทางน้อยโอ้แต่อร่อยว่ะความนัวมันได้อ่ะ ไม่ต้องจิ้มเลยลืมไปเลยว่าโดยปกติต้องกินกับน้ำจิ้มเนาะเออว่ะมันไม่ต้องมีน้ำจิ้มเลยอ่ะจริงว่ะมันแบบมันอยู่ด้วยตัวเองได้อะมันแบบน้ำจิ้มไม่ต้องเพิ่มเฮ้ยดีอ่ะกินไม่หยุดเลยแต่ต้องหยุดนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีวิวชิ้นอื่นอีกอร่อยมาก219 บาทฉันว่าคุ้มเพราะจริงๆมันได้เยอะมากนะอันนี้คือฉันว่ากินได้แบบ 2-3 คนเลยอ่ะอันเนี้ยเป่าเป้ยหม่าล่ายอดเยี่ยมค่ะอร่อยมากคือมันนัวสุดๆแล้วหมูเหมือที่เอาไปต้มอ่ะคือแบบโอ้ อร่อยพอดีมากสุดยอดเต็ม10เอาไป20ค่ะ219กิน2คนก็ตกคนละ100กว่าบาท ได้ อร่อย โอเคดีขึ้นแล้วนะคะตอนแรกลิ้นชาแบบโอ้ my god เหงื่อแตกนะคะเหงื่อแตกจริงๆอะตอนนี้แล้วก็ได้น้ำอัดลมไปดีขึ้นแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเป็นน้ำพริกปูม้าเจ๊เล็กนะจ๊ะน้ำพริกเนื้อปูม้านะจ๊ะ159 บาทมาพร้อมกับคู่มือการกินเดี๋ยวนี้จะกินน้ำพริกก็ต้องมีคู่มือด้วยนะคะเปิดไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสอนวิธีเปิดขวดนะคะแกะสติกเกอร์และพลาสติกที่เปิดฝาขวดออกใช้ช้อนงัดด้านข้างให้ดังเปาะนะคะแล้วก็หมุนแล้วก็ให้เราเนี่ยอุ่นน้ำพริกปูม้านะคะน้ำเดือดก็คือเอาหม้อใส่น้ำพอน้ำเดือดเนี่ยเอาน้องไปอุ่นนะคะประมาณ5นาทีจะอร่อยขึ้น 70% ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยเราทำไปแล้วนะคะแล้วก็สามารถเก็บได้1เดือนถ้าเกิดว่าไม่แช่ตู้เย็นอุณหภูมิห้องนะคะแต่ถ้าเกิดแช่เย็นทันทีเนี่ยอยู่ได้3 ถึง 4 เดือนถ้าเปิดแล้วแล้วต้องแช่ตู้เย็นนะคะอยู่ได้7วันเท่านั้นนะจ๊ะโอเคประมาณนี้นะคะเราก็มีข้าวและมีผักนะคะก็มาลองดูแต่ว่าเอาช้อนส้อมก่อนมาค่ะเขาบอกว่าให้ใช้ช้อนงัดนะคะ อุ๊ยง่ายมากตอนแรกคิดว่าแบบเอาแล้วผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างฉันจะเปิดมันได้หรือเปล่าจะต้องมีภาพคอนเทนต์ในการเปิดยากแน่ๆแม่ยังไม่ได้ออกแรงเลยเปาะเลยแล้วแกะได้เลย What เร็วมาก Oh my god โอ้โห เหมือนอยู่ริมทะเลค่ะ เราอยู่ริมทะเลค่ะอยู่แบบว่าร้านอาหารซีฟู้ดโหบ้าบออ่ะและนี่ก็คือ โหแกนี่คือเนื้อปูหมดเลยนะเนี่ย <gasps> ไอ้บ้ามันแน่นเต็มขวดเลยนะ159 บาทนี่คือเนี่ยขยี้ไปก็คือเนื้อปูหมดเลยอะโคตรแน่นโคตรเอา มาแต่ว่าหน้าตาดีอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องชิมด้วยนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงตอนนี้ลิ้นดีขึ้นแล้วนะคะกินได้แล้วตอนแรกก็คิดอยู่กูจะกินอย่างอื่นได้ไหมเนี่ยลิ้นชาขนาดนี้แต่ว่าโอเคแล้วนะคะ โอ้ my god เป็นน้ำพริกที่ละมุนที่สุดที่เคยกินมาเป็นน้ำพริกที่ละมุนอะฉันว่าฉันตัดสินเรื่องเผ็ดไม่ได้ว่ะคือลิ้นฉันหายชาแต่มันยังเผ็ดอยู่ฉันเลยอาจจะบอกไม่ได้ว่ามันเผ็ดมากไหมอะแต่ว่ากลิ่นและรสอื่นที่ไม่ใช่เผ็ดอะละมุนนีมาก อุ้ยดีมากเลยอะไม่คาวหอมปูใคร love ซีฟู้ดอันนี้คือเราว่าโอเคต้องโดนว่ะอิงอิงต้องเป็นคนมาชิมเรื่องเผ็ดให้พี่ว่ะ
ต้องเก็บไปดิ
ว่ามันเผ็ดมากไหมเพราะว่าตัดสินไม่ได้ลิ้นยังเผ็ดอยู่
ไม่เผ็ด
เนาะละมุนใช่ไหมสรุปคือฉันคิดถูกใช่ไหมว่ามันละมุน
ไม่เผ็ด ใช่ถูกพี่คิดถูกแล้วไม่เผ็ด
อันนี้คือสำหรับคนที่กินเผ็ดได้น้อยมากๆก็กินได้สำหรับเราแต่ถ้าไม่เผ็ดเลยก็อย่าลองเพราะมันคือน้ำพริกนะคะถ้าแบบกินเผ็ดไม่ได้เลยแบบพริกไทยก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็อย่าเลยนะคะแต่ว่าอันนี้ละมุน
อร่อยอ่ะ
หอมเนาะ
มันมีของเขามันจะมีแบบมันปูไข่ปูด้วยแล้วก็เนื้อปูแต่เนื้อปูอ่ะคนรีวิวเยอะมากว่าแบบเนื้อปูมันแน่นต้องกิน ถูกทำถูก
แน่นไม่แน่นเต็มขวดเลยไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้โบไอ้เบ้เนี่ยโอ้โห อร่อยมากเลยค่ะถ้าพวกเนี้ยเข้าห้องน้ำแล้วแสบก้นอ่ะก็ไม่ต้องสงสัยเลยกินแต่ละอย่างเนาะ อร่อยมาก159 บาทสำหรับเราถือว่าคุ้มนะแค่กินอันนี้กับข้าวก็คือจบได้แล้วนะแบบหนึ่งมื้ออ่ะ
ไม่ต้องมีกับอย่างอื่นเลยใช่
แบบหนึ่งมื้อคือได้แล้วจบได้แล้วเลยอ่ะฉันชอบ approve สำหรับส้มมารีคือผ่านค่ะ
อร่อย
ดีค่ะ
ครั้งต่อไปเดี๋ยวเราค่อยลองพวกมันปูไข่ปู
ได้อร่อยมากเลยทุกคนเต็ม10เอาไป20ค่ะมันดีเกินคาดจริงๆ Oh my god I love you จริงๆนี่เอาไปทำอะไรได้อีกเยอะเลยปะเช่นข้าวผัดอะไรเงี้ย
ได้ เนี่ยเขามีใบเมนูให้อยู่เลย
ใช่ไหมอ๋อว่าเพิ่งเห็น นี่เขามีแบบว่าเป็นเมนูที่เราสามารถเอาน้ำพริกเนี้ยไปประกอบอาหารได้ที่ไม่ใช่แค่กินเปล่าๆเพราะมันจะง่ายไปคือเขามีทั้งแบบหมึกผัดน้ำพริกไข่ปูม้ามาม่าต้มยำน้ำพริกเนื้อปูม้าห่อหมกมะพร้าวอ่อนน้ำพริกไข่ปูม้าอะไรเงี้ยคือแบบมีเยอะมากผัดหอยลายน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย ถูกทำถึงมากอันเนี้ยดีค่ะ ขอบคุณที่สร้างสิ่งนี้มาเพราะว่าเฮ้ยมันดีอ่ะมันดีมากเลยอ่ะชอบไปต่อค่ะ มาที่เมนูต่อไปนะคะ อันนี้เนี่ยคือน้ำพริกปุยแสบปากนะคะ เป็นน้ำพริกหมูเสวย เคยมีโอกาสนะคะไปเยี่ยมเยียนพี่ปุยฝ้ายนะคะ ที่บ้านของเขา เพราะว่าตอนนั้นถ่ายรายการกุ๊กนั่นแหละ ดันพูดตอนต้นแล้วก็ดันต้องได้พูดตอนนี้ด้วย ถ่ายรายการของกุ๊กนะคะ ก็คือเป็นรายการทำอาหาร แล้วก็พี่เขาเนี่ยก็คือทำอาหารอยู่แล้ว แล้วพอเขาทำน้ำพริกขายนะคะ ก็เลยแบบได้มีโอกาสชิมฝีมือเขาทำอาหารวู้ทำอาหารเก่งมากหมายถึงว่าทำแล้วแบบอร่อยมาก แต่เขาก็คือจะแบบ แซ่บๆอ่ะนะเนี่ยออกปะอ่ะก็จะมาลองชิมน้ำพริกของพี่ปุยฝ้ายกันดูนะคะเผ็ดมากหมูเน้นๆฉันจะรอดไหมจากใจคนที่ไม่ได้กินเผ็ดขนาดนั้นอุ้ยฉันชอบแพคเกจจิ้งเขาอะคือ1คือซีลมาอย่างดี2คือมีฝาปิดเนาะและ3คือมีช้อนมาให้ด้วยเฮ้ยแพคเกจจิ้งดีมากเลย อู้หอมมาก อุ้ยหอมมากเลยอะแต่บอกไม่ถูกมันคือหอมอะไรมันเป็นมีความแบบว่าเหมือนอารมณ์กึ่งๆแบบ พริกเผามีหมู
ใช่ใช่พริกขั่ว
ใช่แบบบอกไม่ถูกอะแต่ว่าแต่ก็อันเนี้ยแน่นพอๆกับเนื้อปูเมื่อกี้เลย น้ำลายสอนะคะโอ้โหแต่เม็ดพริกก็ชัดอยู่นะทีละนิดเหรอโอเคเขาบอกว่ามันเผ็ดมากเลยใช่ป่ะโอเคงั้นกินแค่นี้นะคะนิดเดียวนะคะวิตื่นเต้นเลยกลัวว่ะอ่ะเมื่อกี้ตักมาเท่าไหร่เอาไปแค่
พี่ส้ม ของเขาทุกคนเขาบอกว่าเผ็ดหมดนะใช่
30% ของช้อนเมื่อกี้กลัวเหมือนกันนะก็ไม่ใช่ไม่กลัวนะ
เขาบอกกันว่าเผ็ดจริง
อ่ะข้าว อาจจะน้อยไปหน่อยเฮ้ยได้อยู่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 ไม่แย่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  อุ้ยมาแล้วว่ะยังไม่ทันแล้วเข้าปากคำที่สองเลยอุ้ยมาแล้วว่ะแป๊บนึง
หนูบอกแล้ว
แค่เล็กนิดเดียวแต่มันมาทีหลังมันไม่มาทันทีเว้ยมันเหมือนมาให้ตายใจว่าไม่ขนาดนั้นอ่ะแล้วก็กำลังจะแบบโอ้ my god มาแล้วมาแล้วจริงๆอ่ะอู้เผ็ดมากจริง
หนูบอกแล้วใจเย็น
ขอลองกับผักดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้ลองกับข้าวแล้วนะฮะ น่ากลัวจัง แต่ว่ามันนัวนะรสอื่นอ่ะก่อนที่รสเผ็ดจะ kick in อ่ะ เนี่ยยังไม่รู้สึก และมาแล้วค่ะเฮ้ยมันมาทีหลังอะแต่ว่าข้อดีของอย่างเงี้ยคืออะไรรู้ป่ะเฮ้ยเหงื่อแตก ข้อดีของเงี้ยคือเราได้รับรสชาติอื่นมาแบบเต็มที่ที่เขาปรุงไว้อะแล้วพริกมาทีหลังมันไม่ได้เหมือนแบบอารมณ์
อืม
feeling แบบเผ็ดแต่แรกเราไม่ได้รสชาติอย่างอื่นเลยอะนึกออกปะซึ่งมันเป็นมิติของการกินน้ำพริกที่น่าสนใจมากๆเลยอะแต่ตอนนี้ก็คือเผ็ดมากๆเหมือนกันนะคะอุ้ยเหงื่อออกแบบหลังหัวแกตอนนี้คือแบบหนังหัวฉันเหงื่อแตกมากเผ็ดจริงๆอิงมาลองหน่อยโอ้เรากล้าเหมือนกันเนาะโอ้ my god รสชาติเป็นไง
อร่อยอ่ะ
อร่อยนะ
หอมมากพริกก็หอม
และเผ็ดยังไม่มามั้ง
มันก็มานะแต่มันก็รู้สึกว่าเป็นเผ็ดที่หนูอะรับได้เพราะหนูโดยรวมก็คือหนูกินเผ็ดอยู่แล้วอืม
นี่จากใจคนกินเผ็ดกลางค่อนน้อย อันนี้คือกินเผ็ดมากได้
ใช่
นี่เราเพิ่งรู้ เราเพิ่งแบบว่าเหมือนไปเห็นคลิปฝรั่งเขาพูดว่ารู้หรือเปล่าว่าแบบส่วนใหญ่แล้วอะประเทศที่เขากินเผ็ดกันอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบประเทศเอเชียที่อากาศร้อนอยู่แล้ว แล้วมันน่าแปลกไหมว่าอากาศก็ร้อนอยู่แล้วแล้วทำไมเราถึงยังต้องกินของเผ็ดอยู่ เขาบอกว่าเพราะการกินของเผ็ดเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเราอะหลั่งเหงื่อออกมา แล้วเวลาเราหลั่งเหงื่อปุ๊บแปลว่าอะไร แปลว่าร่างกายเราจะเย็นลงเว้ยทุกคน เพราะฉะนั้นการกินเผ็ดจริงๆแล้วไม่ทำให้เราร้อนขึ้น แต่มันจะทำให้เราอะเย็นลงนึกออกปะมันแบบมันย้อนแย้งกันอยู่แล้วเราก็แบบโอ้มหัศจรรย์มาก แล้วเราก็จำสิ่งนี้มาเรื่อยเลยเว้ยแบบแปลกดีว่ะจริงด้วยบ้านเราร้อนมากเลยแต่เราก็ยังกินของเผ็ดแต่พอเหงื่อออกลมพัดโดนเราปุ๊บอ้าวเย็นเฉยเลยอ่ะเต็ม10นะคะ ก็ให้เต็ม10ไม่หักแหละเพราะว่าสมคำเคลมเขาเคลมมาว่ามันเผ็ดมากเขาเคลมมาว่ามันแสบปากตามชื่อแบรนด์เขาถูกต้องค่ะ ไม่หักเลยค่ะ เต็ม10ไม่หักแถมหอมมากนะคะเยี่ยม
หมูก็เยอะ
ใช่หมูก็เยอะ 179 บาท ใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ ไปต่อ วันนี้เหมือนทีมงานแกล้งกัน เมนูที่ 1หม่าล่า 2 3 น้ำพริก เมนูที่ 4ก็ของเผ็ดมาอีก วันนี้คืออะไร ต้องการแบบแก้แค้นอะไรกันหรือเปล่า ทำไมวันนี้มีแต่ของเผ็ดวะ อ่ะ อันนี้นะคะคือตำเส้นเล็กนะคะของยี่ห้อ Mr. Dream นะคะ เป็นส้มตำ with noodle นะคะ ก็คือจะเป็น feeling แบบส้มตำแต่ว่ามีเส้นมาด้วยนะจ๊ะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะ เพราะปกติเรากินก็จะแบบสมมติตำส้มตำซั่วมันก็จะเป็นขนมจีน แต่เนี้มันเป็นเส้นเล็กเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะ แล้วก็อันนี้ราคา 80 บาท ข้างหลังมีวิธีทำให้นะคะ ก็เดี๋ยวมาลองทำไปพร้อมๆกันนะคะ packaging ดูดีมากเลยอะ่ะ อยากเป็นคนคิดอะไรแบบนี้ได้จังเลย ถ้าส้มมารีจะทำผลิตภัณฑ์ของตัวเอง คิดว่าส้มมารีควรทำอะไรขายคะอ่ะอยากรู้ คุณคิดว่าหน้าแบบดิฉันเนี่ยขายอะไรแล้วน่าจะขายได้บ้าง โอเค อันนี้นะคะก็แกะออกมาปุ๊บมี 2 ชุด เฮ้ย 80 บาทได้ 2 ชุด เฮ้ย ได้ 2 มื้อดิ สบายละ ข้างในก็คือจะมีเจ้าหลอดเหมือนหลอดวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะอันเนี้ย เอาไว้ใส่แบบว่าน้ำปรุงนะคะ มีตัวแคบหมู แล้วก็จะมีตัวพริกแห้ง แล้วก็จะมีเส้นเล็ก อ่ะ ลองดู เขาบอกว่าให้เทน้ำปรุงตามด้วยพริกแห้ง ผสมกับกระเทียม แล้วก็สามารถเพิ่มส่วนประกอบอื่นๆได้ เช่นมะเขือเทศพริกสดหมูยอ หรืออื่นๆตามใจชอบ ก็คืออันนี้ก็คือเป็นแบบเครื่องเนาะ ลวกเส้นให้สุกใส่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วตักใส่จานแล้วก็โรยกากหมูนะคะ ก็ดูไม่ยากนะคะ ตอนนี้อิงกำลังอยู่ที่ station ลวกเส้นนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งเส้นเล็กไปให้คุณอิงนะคะ นี่เส้นเล็กนะคะ ปริมาณก็ประมาณนี้ ลวกเส้นนะจ๊ะ กากหมูแคบหมูใดๆเราเอาไว้ตอนท้ายเอาไว้โรย มีตัวพริกแห้งที่เขาบอกว่าหมายเหตุพริกแห้งเผ็ดมาก หากไม่ทานเผ็ดเนี่ยให้ทยอยใส่แล้วชิมก่อนนะจ๊ะ อย่าทะลึ่งพรวดพลาดใส่เข้าไป ฉันชอบจังเลยกระเทียมมันน่ารักนะ กระเทียมมันแบบตะมุตะมิเหลือเกินนะเนี่ยอันเนี้ยโอเค ก็เขาบอกใส่น้ำปรุงก่อน กลัวไม่เข้ากันเขย่า โอ้ว้า ถูกต้อง ให้มาในปริมาณที่คลุกคลิกกำลังดีด้วยนะเนี่ยเธอฉันชอบแพ็กเกจอันนี้มากเลยอ่ะมันดูแบบน่ารัก ดูเหมือนแบบเอาไปล้างแล้วเอาให้เด็กเอาไปเล่นอะไรก็ได้พริกแห้งและกระเทียม กระเทียมจิ๋วเราก็จะมาทุบน้องนิดนึง โอ้โหน้องเล็กมากจนแบบทุบนิดเดียวคือแบบแบนแต่ไปเลย อ่ะเรียบร้อยใส่ลงไป มันดูแบบเอ๊ะอย่างเงี้ย ขอลองชิมแค่น้ำปรุงได้ปะ เขาปรุงมาแล้วนิดนึงนะมันมีความหวานหวานเค็มเค็ม นัวนัวก็ต้องใส่พริกนิดนึงแหละแต่เขาบอกว่ามันเผ็ดมากก็ต้องค่อยๆนะคะ ประมาณนี้โอเคนะกำลังแบบได้รสนิดนึงแต่ว่าไม่เผ็ดจนทรมานเพราะว่ากู3อันแรกเผ็ดเยอะเกินไปละใครวะใครมันสั่งอย่าให้รู้นะสั่งมันเกลียดกูเลยค่ะดีแล้วอร่อยอ่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะหลังจากที่เราทำการลวกเส้นมาแล้วนะคะหู
อย่าให้รู้นะ
เขาก็ให้โรยสิ่งนี้ลงไปข้างบนโอ้โหแค่นี้ก็คือดูเลิศแล้วอะบ้าบอชิมค่ะแต่กลิ่นดีนะกิน ก็แปลกดีนะเพราะฉันไม่เคยกินเส้นเล็กที่มันแบบมีความเป็นส้มตำใช่ว่าเผ็ดน้อยไปหน่อยวะ ถ้าแสบตูดก็ไม่ต้องโทษใครนะโทษดีอิง
ไม่ เทเองนะ
มันแปลกดีอะแกเพราะ texture ของแบบขนมจีนหรือเส้นเล็กมันก็ไม่เหมือนกันเนอะปะ
เออ
นี่มันก็จะมีความแบบยืดยืดหยุ่นหยุ่นอะ แต่ส่วนตัวก็ยังชอบความส้มตำมากกว่านะ อันนี้มันแบบคนละแบบชอบไปตำซั่วมากกว่าวะ
เออ
อันนี้ส่วนตัวอาจจะเพราะด้วยปกติเวลากินก๋วยเตี๋ยวก็เป็นคนไม่กินเส้นเล็กด้วย
อ๋อ
ปกติเป็นคนแบบไม่สั่งเส้นเล็กอะไรเงี้ยโอเคถือว่าใช้ได้นะคะแล้วก็ชอบตรงที่เราสามารถเลือกระดับความเผ็ดได้ไม่ได้แบบ fix มาเลยว่าเผ็ดมากไปเลยหรืออะไรเงี้ยคือเรายังค่อยๆเติมได้นะคะเผ็ดประมาณนี้กำลังดีแล้วก็มีความหอมนะคะแต่ว่าส่วนตัวเรารู้สึกว่าขาดเปรี้ยวนิดนึงอะส่วนตัวนะเราจะให้อิงชิมนะคะ
เส้นอะอร่อย แต่รู้สึกว่าขาดเปรี้ยวเหมือนพี่ส้ม
ใช่ปะ
ใช่
ก็เลยรู้สึกว่าแสดงว่าคิดเหมือนกันว่า
อืม
ส่วนตัวรู้สึกว่าขาดเปรี้ยวไปนิดนึงนะคะ
แต่โดยรวมทุกอย่างอะโอเคมากเลยนะจริงๆกินอย่างเงี้ยก็คือจบได้แต่ถ้าแบบใครอยาก
ใช่
add on ก็คือเพิ่มแค่มะนาวอะหนูว่าโอเคเลย
ใช่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เต็ม10ขออนุญาตให้9นะคะเพราะว่าด้วยรสปากของดิฉันเองคนอื่นกินอาจจะได้100แต่ว่าสำหรับเรารู้สึกขาดเปรี้ยวไปนิดนึงนิดเดียวจริงๆเท่านั้นเองนะคะแต่โดยรวมก็คือทำได้ดีมากแล้วก็ถือว่าทำได้ง่ายมากไปกันต่อ เดี๋ยวน้ำแข็งแป๊บนึงนะคะเพราะว่ามีของเผ็ดค่ะงงไปหมดค่ะ ต่อไปสิ่งนี้ซื้อ1แถม1มาเป็น2อย่างสิ่งนี้นะคะคือปลาแผ่นบาร์บีคิวกรอบหรอยและนี่คือหนังไก่กรอบหรอยนะคะก็คือซื้ออันนึงแถมอันนึงในราคา189 บาทน่ากินมากคือแบบฉันแพ้อะไรแบบเนี้ยอย่าซื้อมาไว้บ้านมันหมดเว้ยแบบอย่าซื้อมาไว้บ้านแต่วันนี้มันมาแล้วอันนี้ก็คือแบบ แค่เห็นหน้าตาก็คือน่ากินมากแล้วอะแบบงง
ห่อใหญ่นะ
ห่อใหญ่มากห่อใหญ่มากแล้วก็เป็นซิปล็อกนะคะซึ่งดีมากเพราะว่าถ้ากินหมดภายในทีเดียวก็ยังไงยังไงอยู่นะฮะอยากจะแกะให้สวยก็เลยใช้กรรไกรตัดแล้วกันนะจริงๆมันฉีกได้เลย เอาเซ่อันไหนก่อนดีวะอันนี้เผ็ดแน่เลยวะอันนี้ก่อน
เออ
ปากมีแต่เผ็ดแบบโอ้โหอะไรนี่ว้าวให้เยอะนะเนี่ยแต่ว่าไซส์แต่ละอันก็จะไม่เท่ากันเนาะเพราะว่าฉันว่ามันคงโคตรกรอบอะเพราะว่ามันก็จะมีแตกๆไปบ้างนะคะ กลิ่นก็คืออารมณ์เหมือนปลาเส้นนะคะกลิ่น โอ้ โหซอสที่เคลือบโคตรดี โหอร่อยมาก Oh my god ไม่ต้องใส่มาหรอกซิปล็อกอ่ะเดี๋ยวก็หมดแม่อร่อยเกิน Oh my god นี่มันมีชิ้นใหญ่บ้างที่มันแบบไม่ค่อยแตกนะคะเราเชื่อว่าจริงๆมันคงยาวยาวขนาดนี้
เออ
แต่มันกรอบเกินแกเสียงคือแบบ
ว้าว แบบว่ากรอบเกิน
อร่อยเกินเป็นรสแบบหวานๆเค็มๆนัวๆแบบบาร์บีคิวเผ็ดนิดๆปลายลิ้นเผ็ดอีกแล้ว โคตรดี แล้วซอสคือโคตรเข้มอ่ะเข้มแบบเข้มจัดอ่ะแบบไม่ห่วงเครื่องอ่ะ มันก็ดีมากเต็ม10เอาไป12 I love ต่อไปค่ะหนังไก่กรอบร้อยอันนี้คือรสดั้งเดิมเอ๊ะแปลกๆรสดั้งเดิมรสชีส สรุปรสอะไรคะรสอะไรอ่ะเดี๋ยวกินก็รู้อาจจะชีส
รสชีสรสชีสรสชีส
โอ้โห ดูผงที่เคลือบอยู่ตรงนี้ซะก่อน ผงคือแบบ ตกใส่แขนโอ้ my god ใครที่แบบอยู่บ้านแล้วเหงาปากอ่ะอย่าซื้อนะหมดนะบอกเลยโห เหมาะมากเวลาอยู่หน้าทีวีแล้วเหงาปากว่ะกินอะไรดีวะอย่างเงี้ยคว้าเนี้ยหมด กรอบจริงหนังไก่โคตรกรอบผงชีสก็ดูเป็นลักษณะเหมือนเวลาเรากินชีโต๊ะอะ feel นั้นเป็นผงชีสประมาณอย่างนั้นอร่อยดีอะ แล้วผงชีสมันเคลือบมาได้ดีอะแบบแกเนี่ย
เกาะตัวเลย
ดู แบบ ทุกอนู โคตรกรอบ สมชื่อเก็บก่อนอร่อยเกิน นัวเวอร์ผงนัวทำดีคนละแบบเลยอะถ้าถามว่าชอบไปไหนมากกว่ากันตอบไม่ได้นะเพราะมันคนละแบบเลยอะชอบว่ะดีอะเต็ม10เอาไป12ทั้งคู่ค่ะโคตรดี I love
อร่อยน่าเครียด
อร่อยจนเครียดจริงโอ๊ยไปเก็บค่ะเอาไปซ่อน สำหรับการรีวิวของกิน TikTok ในครั้งนี้ถือว่าทีมงานยังปราณีให้ของหวานมาทั้งหมด 1 อย่าง เอาไว้ให้ดับเผ็ดนะคะ สิ่งนี้คือเป็นบราวนี่นะคะ ยี่ห้อ Bluebell แล้วก็เห็นบอกว่าดังมากในตอนนี้ หวานน้อยแป้งน้อย เหมาะเหลือเกินสำหรับคนวัยดิฉัน ขอบคุณที่มีของหวานและขอบคุณที่มันเป็นแบบยังดูสุขภาพดีและไม่อ้วนนะคะสองรสที่สั่งมาในวันนี้นะคะ ก็คือจะมีมัทฉะนูเทลล่าและอันนี้ก็คือจะเป็นโคชีสโคชีส60 บาทนะคะ ส่วนฝั่งนี้มัทฉะนูเทลล่าคือ 45 บาท ราคาดีเนาะดูย่อมเยามากเลยอะแกแล้วมันแบบขอโทษนะ แบบว่า
บางคนเขาคว่ำแล้วก็กัดกัดเลย
แบบดูแบบว่าเนื้อมันแน่นมากแกดูเนื้อมันซะก่อน Oh my god ฝั่งนี้ล่ะ
ว้าว
ชีส โคตรชีสจริงว่ะชีสที่จริงใจ โคตรชีสนะคะ
ดมกลิ่น
โอ้โหกลิ่นแบบครีมชีสสุดๆสุดสุดแกดู แบบสัดส่วนเลย แน่นมากติดฟัน การเนื้อมันโคตรหนาแน่นโอ้มากอร่อยมาก โอ้ยอร่อยอ่ะ สำหรับเราหวานกำลังโอเคเนาะไม่ได้หวานน้อยจนแบบไม่หวานนะแต่มันคือหวานแต่มันไม่หวานเวอร์แล้วก็ไม่ได้หวานน้อยเกินจนรู้สึกว่าเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย เนื้อมันแน่นมากจนมันแบบเคลือบทั้งปากอะใช้ฟันกัดก็คือติดฟันไปเลยแล้วก็เมื่อกี้พยายามเคี้ยวอะก็คือแบบเคลือบแบบเพดานปากทุกอย่างแบบมันแน่นเนื้อมัน creamy สุดๆ โอ้ my god ดีมากต่อไปนะคะมาชิมฝั่งนี้บ้างตรงนี้แล้วกัน จะได้มีเนื้อโอ้โหแข็ง แน่นมากอุช นี่นะคะ กลิ่นมัทฉะไม่ค่อยได้กลิ่นช็อกโกแลตเท่าไหร่นะไม่ค่อยได้กลิ่นนูเทลล่า เนื้อโคตรแน่นเลยอ่ะอร่อยอ่ะคือเนื้อมันแน่นแล้วหนืดอ่ะแล้วมันทำให้เวลาแบบอยู่ในปากแล้วมันอยู่ได้นานอ่ะแล้วเราสามารถแบบค่อยๆซึมซับความอร่อยของมันได้ อร่อยอ่ะอร่อยคนละแบบนะทุกคนคนละแบบเลยว่ะแบบทดแทนไม่ได้ทดแทนกันไม่ได้อ่ะคนละแบบโอ้ my god อร่อยว่ะ เนี้ยหอมมัทฉะสุดๆอันเนี้ยกลิ่นเนี่ยจะเป็นมัทฉะเป็นหลักส่วนความหวานอะได้จากตัวนูเทลล่าประมาณนั้นในความรู้สึกที่กินไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยฉันได้รสหวานจากนูเทลล่าไม่ได้รสหวานจากตัวเนื้อเค้กที่เป็นมัทฉะขนาดนั้นมัทฉะเนี่ยมันเหมือนช่วยเรื่องของกลิ่นนะคะเฮ้ยดีทั้งคู่แล้วราคาดีด้วยอ่ะราคาไม่แพงเลยแหลมค่ะปิดคลิปได้อย่างสวยงามนะคะเต็ม10ให้10ไม่หักขอบคุณที่ทำแบบว่าขนมอร่อยอร่อยแบบนี้ออกมานะคะใครที่เป็นสายขนมแต่ว่ากลัวในเรื่องของน้ำตาลกลัวในเรื่องของแป้งที่มากเกินไปแต่ว่าเค้กเจ้าเนี้ยใช้ได้เลยเพราะมันไม่ได้หวานน้อยจนรู้สึกว่าฉันกินอะไรเนี่ยแล้วก็ไม่ได้หวานเยอะจนเรารู้สึกผิดอะไรเงี้ยกำลังดีเยี่ยมมากค่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะคราวหน้าอยากจะให้รีวิวอะไรอีกสามารถคอมเมนต์แบบแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะทุกคนไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย